สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนชาวโซเชียลแซงทุกคนนะครับั
สวัสดีเพื่อนๆนะทุกคนนะคร บ
ตอนนี้นะครับเราก็ถึงที่พักกันแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับจากเทอร์มินอลอโศกนะครับแล้วก็ไปดูเวทีมาแล้ว แต่ยังไม่จัดกันเลยครับ เวที
ครับใครไม่มาโกรธนะครับพรุ่งนี้อ่า
ใช่พรุ่งนี้นะครับงานเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะครับ แต่พวกเรานะครับเดินแบบเวลาบ่ายสองเป็นต้นไปนะครับ อยู่รอกันด้วยนะจ๊ะนะจูนะจี
ใช่จู
อ่า
นะครับ
แล้วก็มีดาราคับคั่งอะไรทีเดียว
ครับ
ครับ อ้าว
ไม่มีอะไรละแค่นี้แหละ
เนาะ
ก็มาให้กำลังใจด้วยนะ มาเชียร์ด้วยเดี๋ยวจะหงอยนะครับผม
ใช่ โอเค
นะครับเวทีอยู่ตรงชั้น เอ็ม เลยนะครับก็คือทางเข้าเลยเนาะเข้ามาก็คือไอ้ตรงที่มันเป็นบันไดเลื่อนยาวๆเลย ยาวสุดๆอ่ะ
ใช่
เออนั่นแหละไม่รู้อะ ไม่ค่อยมา ให้รู้เรื่องเด็กบ้านนอกนะครับเราสองคนเป็นเด็กบ้านนอกกันนะครับผมเข้ามาทำงานในเมืองหลวง
โอเคครับ
<laughs> อะไรนะ
เงินเดือนสามพันห้าแปดปีที่แล้ว ตอนนี้
แล้วเดี๋ยวนี้
ทำดีขยันก็ได้สามพันห้า
ไม่ขำ <laughs> ไปละบ๊ายบายนะครับ
อ่าโอเคครับ ไปละ บ๊ายบาย